คำถามที่ยังค้างคา
สวัสดีครับ ชื่อโก้ครับผมนรสิงหาตั้งทองทวีครับในเรื่องรับบทเป็นบีครับผม เป็นคนที่ชอบอย่างสมมติเพื่อนคุยกันเรื่องหนึ่งจะชอบแบบอยู่ๆก็ปรึบโผล่ไปอีกเรื่องหนึ่งทั้งทั้งที่เพื่อนกำลังคุยเรื่องนั้นแบบเข้าได้เข้าเข็มเลยอะไรอย่างเงี้ยก็บางวันก็เครียดบ้างบางวันก็เฮฮาแต่ส่วนใหญ่จะเฮฮาครับผม เงินกับปิ้นครับผม เวลาจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเข้าฉากอะไรเงี้ยก็ดึงกางเกงบ้างอะไรอย่างงี้บ้างครับ ประหม่าครับ ไม่มั่นใจอย่างมากทำใจแล้วก็ชินกับมันครับ หนัง Waterboy The Movie นะครับ สิ่งที่มาดูแล้วจะได้กลับไปก็น่าจะเป็นความหมายของ รักอีกแบบหนึ่ง เข้าที่เตรียมตัว ระวัง ไป ไปดู Waterboy รักใสๆวัยรุ่นชอบกันนะครับ ภาพยนตร์ของคนชอบโชว์แมน ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ครับผม